สวัสดีครับผมนะฮะก็ พบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับนะเป็น คลิป ที่เราจะมาสรุปคะแนนกันนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะก็ มาดูกันว่า เอ๊ะทำไมเรา ถึงได้คะแนนแบบนี้นะครับเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับผม อืมชัวร์นะครับอ่ะเราเข้ามา หน้าเกมนะครับ เข้าไปดูทีมครับ เขาบอกว่าผมได้ห้าสิบแปดคะแนนนะครับคะแนนสูงสุดเนี่ย ได้เจ็ดสิบแปดนะครับตามหลังจากฝูงยี่สิบคะแนนนะครับผม เดี๋ยวเราลองมา นับคะแนนกันดูนะครับว่า คะแนนเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ โกครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับได้สองนะครับดังแปดนะครับบวกเป็นสิบ ตาคอฟสกี้สอง สิบสอง บวกหนึ่ง สิบสามบวกหก สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด บวกสิบสี่เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นห้าสิบสอง ใช่ไหมถูกไหมเอาใหม่ สอง แปดเป็นสิบ สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกสิบสี่เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกหกเป็นห้าสิบแปดและก็ลากาเซตศูนย์โอเคตรงตามนั้นนะครับ แต่ที่ผมสงสัยคือ ทำไมลากาเซตอะถึงได้ศูนย์แต้มทั้งทั้งที่นะครับผมทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ line up เนี่ยประกาศสิบเอ็ดตัวจริงคือลากาเซตเนี่ยออกสตาร์ทตัวจริงนะครับผม ออกสตาร์ทตัวจริงเนี่ยได้สองคะแนนถูกไหมฮะ แล้วรายละเอียดของเกมเนี่ยก็คือ เขาเปลี่ยนตัวกันตอนไหน เขาเปลี่ยนตัวลากาเซตออกนะครับและเอาโอบาเมยองลงนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับ ใช่ไหมฮะซึ่งมันก็ควรจะโดนหักหนึ่งคะแนนถูกไหมฮะ มันก็ต้องเหลือหนึ่งคะแนนถูกไหมครับอืมเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าลากาเซตไม่ได้มีชื่อ ผู้เล่นที่โดนใบเหลืองครับเขาไม่โดนหักหนึ่งคะแนนด้วยซ้ำผมก็งงว่าทำไมลากาเซตถึงกลายเป็นศูนย์แต้มนะครับทีนี้ ฝากชี้แจงกันด้วยนะครับผมนะ หรือว่าคะแนนยังทำไม่เสร็จอะไรยังไง น่าจะนะ เราก็อาจจะเป็นห้าสิบเก้านะถ้าตามหลักถ้ามันถูกต้องจริงๆนะครับนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรวีคนี้เราได้ห้าสิบแปดคะแนนก็ถือว่าไม่เลวนะครับคะแนนก็ จะได้อยู่นะครับไหนมาดูอันดับ ร้อยอันดับแรกแบบ top ร้อยเขาได้กันกี่แต้มครับ ที่หนึ่ง เจ็ดสิบแปดที่สอง เจ็ดสิบห้าไล่ลงมานะครับ โอ้แต้มเยอะ ตึ๊ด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 อ่ะลำดับที่ร้อยเนี่ยได้หกสิบเจ็ดนะครับผมนะ เนี่ยทุกตัวเขามีแต้มหมดนะครับ ของเรานี่พลาดตรงกองหลังเบอร์ลี่แล้วก็ ลากาเซตนะครับ นอกนั้นคะแนนเราไม่แพ้เขาเลยนะกัปตันก็คนเดียวกันด้วย แต่เขามีกุนโดกันเขาเหนือกว่าเรา อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ คลิป สรุปคะแนนขอบสนาม Fanasy สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ เรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ลุ้นเงินแสนแล้วเราลุ้นเงินล้านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลานะฮะ สวัสดีครับ ร่วมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแฟนผีคนหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ